สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดกะเพราหมูสับคลุกข้าวไข่ดาวครับ บอกเลยว่าอร่อยแซ่บมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะมีพริกกระเทียมพริกไทยครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆกันได้เลยนะครับ ตามด้วยหน่อไม้นะครับ ก็จะเป็นหน่อไม้ต้มก็หั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ ในส่วนของใบกะเพรานะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยนะครับ อย่านำไปแช่น้ำนะ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นข้าวครับ ก็ตักออกมาใส่ถ้วยไว้แบบนี้ให้มันเย็นนะครับ ตามด้วยหมูสับนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลย ก็นำพริกกระเทียมพริกไทยนะครับ ก็ตำให้ละเอียดแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ ขั้นตอนนี้ผมจะทอดเป็นไข่ดาวก่อนนะครับ วันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ 3 เสิร์ฟนะครับ วันนี้เราก็ทำเผื่อพี่ๆที่บ้านด้วยนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 3 เสิร์ฟเลยนะครับ ก็จะทอดไข่ไก่ 3 ฟองนะครับ ใครอยากทอดไข่แดงแบบสุกหรือไข่แดงแบบไม่สุก หรือว่าจะเป็นไข่ดาวกรอบๆนะครับ ก็ตามสะดวกเพื่อนๆได้เลยนะครับ ทอดได้ตามใจชอบเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เป็นหมูสับลงไปครับ ขั้นตอนนี้ก็จะนำหมูลงมารวนกับน้ำมันก่อนนะครับ เทคนิคนี้ก็จะทำให้หมูนะครับคายน้ำออกมา ก็จะทำให้หมูของเราเวลาผัดก็จะไม่แฉะนะครับ นี่เลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีน้ำออกมาแบบนี้ เพื่อนๆก็ผัดต่อจนหมูของเรานั้นสุกแห้งนะครับ น้ำที่อยู่ในหมูที่มันออกมานะครับ มันก็จะระเหยไปในการผัดของเราแบบนี้นะครับ จนมันจะเหลือแต่น้ำมันแบบนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำมันที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็ยังคงเดิมนะ เราก็ผัดจนหมูของเราแห้งแบบนี้เลยนะครับ พอหมูของเราแห้งดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะใช้วิธีการดันหมูไว้ข้างกระทะแบบนี้นะครับ ให้น้ำมันมันไหลออกมาแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำพริกเนี่ยที่เราตำนะครับ ลงมาผัดต่อให้หอมครับ ก็ผัดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ผัดตามนี้ได้เลยนะครับ ผัดจนพริกของเราหอมนะครับ จากนั้นเราก็นำหมูนะครับ ผัดรวมกันไปได้เลยนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ผัดกะเพราของเรานั้นแห้งดีนะครับ เวลาเรานำข้าวมาคลุกก็จะไม่แฉะนะครับ นี่เลย หรือว่าใครอยากผัดกะเพราแบบแห้งๆเนี่ย เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบกินผัดกะเพราแห้งๆหอมๆเนี่ยก็ทำแบบนี้ได้เช่นกัน พอผัดคลุกจนหอมดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยข้าวนะครับ ใส่ข้าว จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ ระดับไฟเราก็ไม่ต้องใช้ระดับไฟแรงมากนะครับ เราใช้ระดับไฟอ่อนๆได้เลยนะครับเพื่อนๆ เวลาเราผัดก็จะไม่ติดกระทะ แล้วก็ทำให้การผัดของเรานั้นง่ายด้วยนะครับ ผัดคลุกเคล้ากันดีแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ต้มครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติเลย อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็เป็นซอสหอย ตามด้วยผงปรุงรสครับ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำครับสักเล็กน้อย พอแต่งสีให้สวยงามครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่เราก็ไม่ต้องใช้ระดับไฟแรงจนเกินไป เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยเร่งไฟขึ้นมาก็ได้นะครับ นี่เลยผัดคลุกเคล้าไปจนให้เครื่องของเราเนี่ยเข้าเครื่องกันลองชิมดู ใครอยากเพิ่มเติมอะไรก็สามารถเติมเข้าไปได้นะครับ พอเราผัดคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยตามด้วยใบกะเพราครับ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเคล้าเช่นเดิมนะครับ ให้ใบกะเพราของเรานั้นสลดลงนะครับ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลย บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับทำไม่ยากนะเพื่อนๆ ผัดกะเพราคลุกข้าวทำยังไงให้อร่อยนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยวิธีนี้บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนครับ ข้าวของเราก็จะไม่แฉะไม่มันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ ตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดกะเพราคลุกข้าวหมูสับนะครับ วันนี้ก็จะใส่เป็นหน่อไม้ต้มนะครับใครอยากใส่เป็นมะเขือเปราะนะครับ หรือว่าจะเป็นถั่วก็ได้ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ ตามด้วยไข่ดาวครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำเมนูนี้ไปลองทำตามกันดูได้เลยนะครับสำหรับสายกะเพราเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า อยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ